เสียงหยัง
ยังหนึ่งวะ
เสียงยิงเสียงสนูบ่ มีบ่เสียงสนู
มันอยู่ทางคุณ มันอยู่ทางคุณ
ลมบ่มี ไส
คุณยินทางคุณนะ มันอยู่ทางคุณ
ให้ลมมาก่อนเราจั่งปล่อย
เออลงมาก่อน ก็ลงมาได้นี่
เออมันบ่แรงมันบ่ขึ้นมันบ่ติดลม
เจ้าเบิ่งตัวนั่นติว
เบิ่งแหน่
โตก็ได้สิโตก็ได้น่ะ
มันสิลงแล้วตัวนั้นบ่มีลม น่ะเห็นบ่มันแซวอยู่น่ะ
เออเสีย
ตืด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  ลมบ่มี มันมีสนูเด้ตัวนั้นมันบ่มีสนูคือของเรา นี่
เออไปดึงออกมาเลย
ดึงออกมาหยัง บ่มีลมซ้ำ ตอนนี้นะครับคิวกำลังปล่อยว่าวนะครับแต่ว่าบ่มีลมนะพี่น้อง หามไปเอาคลิปไปเอาว่าวมา
ใช่เหรอว้าว
นั่นดิพูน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  พูน เออถือมาถือมา ลมบ่มีมันพ่อนขึ้นเดี๋ยวค่ำๆเนี่ยมีลม
เจ้า กลายเป็น ลูก ตา แต่ เฮ้ย
เดี๋ยวจังปล่อยเดี๋ยวจังปล่อยให้ลมมีก่อน สนุดังอยู่บ่ครับ
ดัง
ว่า
บ่หมุนกับบ่ดัง
อืม โอ้ยเดี๋ยวสลายลมลมก็บ่มา
เศร้าไทยแล้ว